กระผมจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรี
ข่าวดี ข่าวดีสำหรับผู้ประสบภัยธรรมชาติ หรือภัยพิบัติสำหรับเกษตรกรลูกค้าธกสที่ประสบอุทกภัย ในเขตประกาศพื้นที่ประสบภัยของผู้ว่าราชการจังหวัด แบ่งเป็น2โครงการนะครับ โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ปี 2565 ถึง 2566 ไม่เกินรายละ 50,000 บาท กับโครงการสินเชื่อฟื้นฟู และพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นค่าลงทุน ไม่เกินรายละ 500,000 บาท
โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปี 2565/2566 เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายไม่เกินรายละ 50,000 บาท ระยะเวลาขอสินเชื่อตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2566 อัตราดอกเบี้ยเดือนที่ 1 ถึง 6 ร้อยละ 0 ต่อปี เดือนที่ 7 เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ย MRR ปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ 6.50 ชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นไม่เกิน 3 ปี นับแต่วันกู้ เป็นรายเดือนก็ได้ครับ รายไตรมาส ราย 6 เดือน หรือรายปี ตามที่มาแห่งรายได้ และความสามารถในการชำระหนี้ หลักประกันเงินกู้ ใช้หลักเงินกู้ ตามข้อบังคับและวิธีปฏิบัติปกติของธกส.เป็นลำดับแรก จำนองที่ดินและหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัย ให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจดทะเบียนจำนอง บุคคลรับรองรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกัน หรือบุคคลค้ำประกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท แยกวงเงินต่างหากจากวงเงินค้ำประกันตามเกณฑ์ปกติ และให้ใช้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะโครงการนี้เท่านั้น โครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเป็นค่าลงทุนไม่เกินรายละ 500,000 บาท ระยะเวลาขอสินเชื่อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ย MR -2 ปัจจุบัน MRR อยู่ที่ร้อยละ 6.50 ลบ 2 ก็เท่ากับร้อยละ 4.50 ชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นไม่เกิน 15 ปีนับแต่วันกู้ อาจจะเป็นรายเดือน รายไตรมาส 6 เดือน หรือรายปีตามที่มาแห่งรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ หลักประกันเงินกู้ ใช้หลักประกันเงินกู้ตามข้อบังคับ และวิธีปฏิบัติปกติของธนาคารเป็นลำดับแรก จำนองที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัย ให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจดทะเบียนจำนอง ใช้หลักประกันบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกินรายละ 200,000 บาท แยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันตามปกติ และให้ใช้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะโครงการนี้เท่านั้น